All New Mazda BT-50 2020 เผยทีเซอร์ล่าสุดก่อนเปิดตัว 17 มิถุนายนนี้ เผยให้เห็นไฟหน้าดีไซน์หรู เรียกเสียงฮือฮาจากแฟนกระบะ ด้วยการประกาศเตรียมเปิดตัวกระบะ BT-50 โมเดลใหม่ไปเมื่อวันที่ 10 มิถุนายนที่ผ่านมา ล่าสุด มาสด้า ได้เผยทีเซอร์ใหม่ ที่แสดงให้เห็นถึงไฟหน้าดีไซน์โฉบเฉี่ยว ด้วยการใช้ไฟหน้า LED ทรงครึ่งวงกลม และเพิ่มความหรูหราด้วยแถบโครเมียม รับกับกระจังหน้าโครเมียมแบบแถบยาว สำหรับ Mazda BT-50 2020 ใหม่ จะถูกใช้แพลตฟอร์มและโครงสร้างร่วมกับ Isuzu D-Max โฉมปัจจุบัน และเป็นไปได้ว่าจะถูกติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 4 สูบ ความจุ 1.9 ลิตร กำลังสูงสุด 150 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 350 นิวตันเมตร ร่วมกับ D-Max ด้วยเช่นกัน ในวันเปิดตัวผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมตัวจริงกันอีกทีนะครับ